Robot RB สี่แปดศูนย์ ลำโพง soundbar บลูทูธตั้งโต๊ะขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หรือทีวีที่ไม่กินพื้นที่เยอะค่ะ ตัวนี้มาพร้อมระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ระยะการเชื่อมต่อไกลถึง สิบ เมตร การชาร์จแบตหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง ห้า ชั่วโมง กำลังไฟสูงถึง สิบ วัตต์ ทำให้มีเสียงเบสหนักถึง สี่ เท่า เสียงเพราะใส และก็คุณภาพดีมากๆค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ มีไมโครโฟนในตัว ทำให้โทรได้อย่างราบรื่น และไม่มีเสียงรบกวนค่ะ เจ้าตัว อาร์ บี สี่แปดศูนย์ มีฟังก์ชันการทำงานถึง สี่ ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ การ์ด ที เอฟ แฟลชไดรฟ์ และสาย เอ ยู เอ็กซ์ เพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรีเบสหนักๆ และรูปทรงสวยงามขนาดนี้ ไม่หาซื้อมาใช้ไม่ได้แล้วนะคะ